สวัสดีเพื่อนๆชาว MOV ทุกคนเลยนะฮะ ก็หลังจากที่ผมลง คลิปที่เล่นมาริโอไปนะ ก็มีเพื่อนๆนะครับแนะนำมาว่าให้มาเล่นเกมนี้นะ มันก็ชื่อว่าเกม Cat Mario ครับ คือผมลอง search เข้าไปดูใน YouTube แล้ว ก็ค่อนข้างจะเป็นเกมที่กวนตีนเกมหนึ่งเลยที่ผมเข้าไปดูมาแต่ยังไม่เคยเล่นนะ เดี๋ยวมาลองเล่นดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะก็รูปร่างหน้าตาของเกมมันก็จะเป็นตัวแมวแมวสีขาวกระโปงที่มันยืนได้อย่างนี้นะฮะคือเหมือนมาริโอเลยเว้ยคือ pattern มันเหมือนมาริโอแต่ว่าความยากเนี่ย เหมือนมันจะยากกว่านะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะยากแค่ไหนอะไรเงี้ยพร้อมแล้วก็ไป อะไรวะเนี่ย ลูกกลมๆ เหมือนติ่มซำเลย เชี่ยอะไรวะเนี่ย บ้าหรือเปล่าอ้าว เฮ้ย โหนี่ ขนาดกูยืนข้างๆตรงนี้มันยังโดนอีกวะเนี่ย แล้วตัวก็จะหมดตัวมีแค่2ตัวเองเหรอมันหมดเร็วจังวะ จืด ตรงนี้มันมีเห็ดแถมปะวะ ใช่ไหมมี เดี๋ยวมี-1ด้วยตัวละคร บ้าหรือเปล่า เห็ดเวนนี้ใช้ไม่ได้ละ เห็ดอันนี้อันเดียวมันน่าจะใช่อยู่มั้ง โอ้ มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย เมื่อกี้ไม่เห็นมี หรือมันมีแต่เราไม่รู้วะมันมีตรงนี้ใช่ไหม ไปสู้แล้วก็ไป เจ้าเห็ดยังไงดีวะ จืด แล้วมันยังไงมันมีประโยชน์อะไรไหม คือกูสามารถพ่นลูกไฟได้ไหมหรือยังไง หรือว่าเป็นอมตะครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ โอเคน่าจะ ไม่มีอะไรแล้วมั้งนะ ฮะโอ้โห มันยังมีอีก อันนี้มงเหรียญป่ะ โอ้ มาเป็นปืนกลเลยนะเหรียญเนี่ย นี่ธงอะไร ธง marking หรือเปล่า ดาว ไอ้ดาวตรงนี้หม่งไม่ได้อะเข้าใจแล้ว และไอ้3ตัวนั้นมันไม่คิดจะเปลี่ยนหน้าอื่นบ้างไงมันยิ้มอยู่อย่างเดียวเลย จ้า ยังสงสัยอยู่นะว่าเหรียญที่เอาไปนี่มันมีประโยชน์อะไรไหมมันเก็บแล้วเพิ่มตัวแถมได้ไหม มีอะไรอีกไหมนี่ตรงนี้นะ ตรงนี้มันต้อง มีอะไรขึ้นมาจากท่อแน่เลยเดี๋ยวขึ้นไปเหยียบข้างๆ โอ้ย คือมันจะมี บล็อกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะกระโดดข้ามไป เอ้า มีนี้ด้วย ไม่เอานะแบบมีหมดทุกอันไม่เอานะ นั่นไง นั่นไง กูว่าแล้ว นั่นไง หรือมันให้มุดลงข้างล่าง เฮ้ยเดี๋ยวว่าตรงนี้ออกได้ โอเคกูเก็ตแล้วโอเคมันก็จะมีบล็อกอยู่ตรงนี้ เราก็จะกระโดดข้ามไปฟึบไม่มีอะไรออกมาโอ้ถ้ามีก็แปลกแล้ว มันอาจจะไม่มีประโยชน์ก็จริงแต่มันเป็นความเคยชินอย่างหนึ่ง กูไม่น่าเก็บเหรียญเลยไม่เก็บแล้วไอ้เหี้ย โอ้เมฆก็ยังเป็น ให้เกมนี้มีอะไรไว้ใจได้บ้างเนี่ยฮะ เมฆใช่ไหม เจ้าเฮ้ยอุ้ยลืมดีไม่มีอะไร โอเคมันก็จะมี ตัวกลมๆตกลงมาตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเรากระโดดลอดก่อนปั๊บยังไง ซึบเอื้อ อัน นี่ไง จะแดกแล้วด้วยบ้างไฟ เมื่อกี้เรากระโดดใช่ไหมหรือว่ามันไม่ให้กระโดดสูง มีบล็อกอะไรไหมไม่มีนะโอเค ก็มันเนี่ยมันเดินไม่ได้มันเดินไม่เห็นได้เลยเนี่ยแล้วมันจะหลบได้ยังไงบ้าเปล่าลบ13ตัวแล้วเนี่ย คือ มันเชิญธงไม่ได้เว้ย คือถ้าแบบเชิญธงปุ๊บเราก็จะเจอตัวเวนนั่นตกลงมาใส่อะ ตรงนี้เหรอ เนี่ยเดินไปมันเดินไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้เลยพระเจ้าคุณพระ คือ ลองกระโดดข้ามไปแล้วลงไปข้างล่าง คือถ้ากระโดดข้ามไปอย่างเงี้ย แล้วเราจะไปโดนไอ้นั่นพอดีป่าวะไม่รู้ต้องลองดูกัน ฟืบ มันก็ข้ามไม่ได้นี่หว่าเดี๋ยวลองกระโดดหรือว่ามันมีกลไกตรงนี้วะใช่ไหมมีอะไรไหม มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ก็มันไม่ข้ามมันไม่ข้ามอ่ะมีอะไรที่แบบ ล้ำลึกกว่านั้นที่เราไม่รู้ ขอคิดแป๊บหนึ่งนะ คือมันต้องเข้าไอ้ปราสาทเล็กตรงนั้นให้ได้ใช่ไหม มีทางเดียวนะก็คือเราต้องกระโดดข้ามไอ้ตรงสีเหลืองเนี่ยไปให้ได้ แบบเฉียดฉิวเลยแล้วก็ตกลงมาก่อนที่จะถึงไอ้ตัวที่ monster ที่มันจะร่วงลงมาใส่เรา คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น รอบังไฟก่อน แต่แรงกระโดดทำไมมัน ไม่ไกลให้เราวะหรือกูยัง ไปไม่ลึกพอ ฟืบโอ้โหนี่ไงเป็นไงเอ้ยเจอแล้วเข้าปราสาท เข้าปราสาทสิ เอ้า เอาไม่เข้า เอ้านี่ไงกดแล้ว เข้าดิ เชี่ยปราสาทปลอมหรือมันยังไม่สุดทำไมมีอีกอ่ะ ก็หมดแล้วนี่ไง หมดแล้วแล้วมันไม่เข้าอ่ะ เอาละ เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ได้ง่าย กลับไปก็ไม่ได้ เดินหน้าต่อก็ไม่สมควร หรือมันให้มุดตรงนี้วะ ลองมุดไหมไปลองมุดไป ไม่ลงอ่ะไม่ลงเฮ้ยมันไม่ลงให้วะ ไปแล้วตายแล้วเวยเลยนี่กูต้องกระโดดใหม่ใช่ไหมเนี่ย แล้วยังไงอะไรยังไงวะ คือมันไปตรงนู้นมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหม หรือมันมีบล็อกให้กระโดดขึ้นไป ก็เนี่ยมันตันมันไม่มีอะไรแล้วนี่ไง เมื่อกี้ monster มันตกลงมาแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ อ๋อตอนเชิญธง ใช่โอเคเดี๋ยวผมตายครั้งนี้ก่อนน่าจะคิดอะไรได้ดีๆได้แล้ว ตายสิจะตายก็ไม่ตายก็เมื่อกี้นะผมลองคิดทฤษฎีใหม่แล้ว ก็คือเมื่อกี้ตอนแรกเลยที่เราเชิญธงแล้วเรา ไปใช่ไหม ลงไปข้างล่าง monster มันก็ตกมาใส่หัวเรา ทีนี้ อ่ะเราลองมาใช้ทฤษฎีอันนี้ดู ปึ๊บทีนี้ monster มันตกลงมาแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้เชิญธงเว้ย ผมคิดว่าถ้าเชิญธง มันน่าจะได้ ใช่ นี่ไง ไอ้เหี้ยกูก็โง่ตั้งนาน มันต้องเชิญธงดิ pattern ของมาริโอมันต้องเชิญธงทุกด่านอยู่แล้ว แล้วกูมาเจออะไรอยู่เนี่ย แล้วมันไม่เดินไปให้ auto คือมัน เข้าไปนี่ไง เนี่ย แล้วมันก็ ไม่น่าเข้าท่อบน อ๋อมีเหรียญ มีเหรียญนะเหรียญ อ๋อคือ เข้าท่อบนไม่ได้แล้ว เพราะเหตุเวรนี่ โอ้ ไปลงอุด ปึ๊บไป หรือมันต้องกระโดดข้ามแต่จอมันไม่ได้เลื่อนไปแล้วอ่ะ มันก็ตันตรงนี้แล้วใช่ป่ะเห็นป่ะ จอไม่ได้เลื่อนตามตัวเราหรือว่าต้องล่อไอ้ตัวนั้นออกมาก่อนวะหรือว่าต้องล่อไอ้นี่ออกมาก่อนแล้วก็ ค่อยเข้าไป ฟึบ จะไปมองเห็ดทำไมเนี่ย เวรจริง อ่ะไม่เป็นไรตายไปก่อนฟึบออกมาแล้วมันออกมาแล้วออกมาแล้วมีอะไรไหม มีอะไรไหมมีอะไรไหม มีอะไรไหมอ๋อไม่มีแล้ว ด่าน2วันนี้สุดก็มาถึงด่าน2เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะมาเล่นด่าน2ให้ดูใหม่นะก็คือด่านแรกผมรู้แล้วว่ามันต้องผ่านยังไงอะไรยังไงคงไม่ยากแล้วแหละเดี๋ยวเมื่อกี้มันอะไรกระแพงตกลงไปโอเคครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่น ด่านที่2กันต่อนะครับอ๋ออย่าลืมฝากติดตามสรุปหนังด้วยนะฮะก็ คลิปที่แล้วทำแบทแมนออกไปแล้วนะครับด้วยความเหนื่อยยากลำบากมากเลยฮะแบทแมนนี่เป็นอะไรที่แบบรายละเอียดโคตรแน่นนะฮะไงฝากติดตามเพจ MOV Studio ด้วยนะครับแล้วก็ช่อง MOV Studio ทาง YouTube นะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญสั่นกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆของผม ฝาก Fanpage ที่เปิดใหม่อย่างเป็นทางการของผมด้วยนะครับ กดไลค์และติดตามเอาไว้เลยนะจ๊ะ